นะครับออกหนึ่ง สอง สามนะครับมันเอาหนึ่งกับสองผมไปไว้ข้างหน้าเนาะ นะครับ ก็เลยไม่เข้าเลยนะครับก็แค่ได้แค่ข้างหน้านะครับหนึ่งกับสอง ส่วนสับสองตัวออกอะไรออกห้าศูนย์นะครับ ก็ถือว่าแนวทางหลุดไปเนาะก็เข้าแค่เลขหนึ่งเลขหนึ่งเข้าวิ่งอย่างเดียวนะครับไม่เข้าลูดนะครับ ตัวประกบมันก็มีนะครับ สองตัวเลยออกสองสามมาทั้งศูนย์ทั้งสองเลย แต่ว่าก็เลขเด่นนะครับวิ่งลูดก็เข้าแค่เลขวิ่งไม่ลูดเนาะนะครับ ต่อที่ลาวสตาร์นะครับลาวสตาร์ผลออก สองเจ็ดหกหนึ่งสี่ สองเจ็ดหกหนึ่งสี่วันนี้ตัวประกบมาด้วยกันเยอะเนาะ นะครับ ส่วนวิ่งลูดนะครับเน้นที่เลขหนึ่งก็เข้าเนาะนะครับ ให้หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดขยับหนีไปข้างหน้านะครับ ออกหนึ่งแปดนะครับส่วนชุดวินเข้านะครับ ตัวประกบมาด้วยกันเจ็ดหกหกเจ็ดใครจับวินก็ศูนย์หนึ่งหก ศูนย์หนึ่งห้าหกเจ็ดนะครับ แต่ว่าใครจับเจ็ดก็เข้าเจ็ดหกตรงๆเลยนะครับ พอหนึ่งระวังเจ็ดนะครับหนึ่งระวังเจ็ดผมมาเข้าชุดนี้ผมจับให้ หนึ่งหกมันออก เจ็ดหก เจ็ดหกมาด้วยกันตัวประกบ ส่วนเลขเด่นไม่รูดคือเป็นตัวแทนนะครับตัวแทนหนึ่ง ก็มาทั้งสองตัวทั้งหนึ่งทั้งเจ็ดเลยนะครับ แล้วก็มาตามต่อเนาะสำหรับแนวทางในวันที่ สองนะครับ วันที่สองเดือนสิบเอ็ดพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับแนวทางนะครับผมก็พูดไปแล้วนะต้นคลิปเป็นการคิดการคำนวณการวิเคราะห์ตัวเลข ตัวเลขที่นำมาลงให้ก็เป็นตัวเลขที่น่าจะเป็นไปได้เท่านั้นนะครับ มาดูลาวทีวีนะครับวันที่สองนะครับวันนี้เลขเด่น ผมให้ที่ห้ากับหนึ่ง เน้นในที่เลขหนึ่ง ผมก็ระวังเจ็ดนะครับ ก็เจาะให้ที่หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้านะครับใครชอบห้าก็จับที่ห้าเจ็ดห้าแปดหรือห้าเก้านะครับส่วนสามตัว ผมจับที่เจ็ดหนึ่งแปดฉะนั้นผมจะเน้นที่หนึ่งแปดนะครับ ก็ระวังเจ็ดแปดกับห้าแปดด้วยเนาะนะครับเจ็ดแปดห้าแปด คือเลขห้าคือเลขเด่นอีกตัวนะครับเอามาจับ พอผมจับเลขหนึ่งไปแล้วนะครับเหลือ เลขห้ากับเลขเจ็ดนะครับ อาจจะจับที่ ห้าแปดหนึ่งแปดเจ็ดแปดก็ได้นะครับ ครับต่อที่ลาว เอช ดี ลาว เอช ดี เลขเด่น เลขเก้ากับหกนะครับอันนี้ ผมเน้นในที่เลขเก้าใครชอบหกจับหกเนาะนะครับ ส่วนตัวประกบก็หนึ่งสองศูนย์ อันนี้ก็เน้นในที่หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง สามตัว สามเก้าหนึ่งนะครับ ส่วนเป็นหกก็จะเป็นหกหนึ่งหกสองหกศูนย์นะครับ ก็ตามนี้เนาะใครที่ กับต่อที่ลาวสตาร์นะครับลาวสตาร์เลขเด่นในหกกับเจ็ดนะครับอันนี้ผมเน้นในที่เลขหก หกระวังเก้าอันนี้ตัวนี้เยอะมากเลยหกระวังเก้าเจ็ดระวังหนึ่งนะครับ ตัวประกบก็แปดเก้าสองวันนี้ผมเน้นในที่ ชุดนี้นะครับ หกแปด ครับก็ตามนี้เนาะนะครับใครที่รับแนวทางนะครับก็แคปเอาไว้นะครับ ครับตอนนี้ก็ขออวยพรให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดี ในวันที่สองเดือนสิบเอ็ดพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับโชคดีทุกท่าน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ